ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าพระองคุลิมารเถระ ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเป็นองค์ขนาดความสูงสามเมตรกันเลยทีเดียว ครับก็ด้านหลังผมนี้นะครับคือพระองคุลิมารเถระซึ่งต้องบอกว่า ทุกคนคงจะทราบหรือว่ารู้จักถึงประวัติของท่านกันดีอยู่แล้วส่วนวันนี้ผมจะมาพูดถึงวัตถุประสงค์นะครับว่าทำไมหลวงพ่อน้ำฝนนะครับหรือว่าท่านพระครูประหลัดสิทธิวัฒน์นะครับท่านเจ้าวาดวัดไผ่ล้อมนะครับจึงได้ดำเนินการจัดสร้างพระองค์นี้ขึ้นมานะครับเพื่ออะไรวัตถุประสงค์เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะอธิบายให้ทุกท่านฟังกันนะครับ นะครับวัตถุประสงค์นะครับข้อที่หนึ่งนะครับเพื่อเป็นเครื่องเตือนสติสำหรับคนที่เคยกระทำความผิดว่าทุกคนสามารถกระทำความผิดได้แต่ว่าทุกคนนั้นที่กระทำความผิดไปแล้วก็สามารถกลับตัวกลับใจเป็นคนดีได้เฉกเช่นดั่งพระองคุลิมารเถระซึ่งเคยกระทำความผิดก็สามารถกลับตัวกลับใจและสำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้นั่นเอง และข้อที่สองคืออยากให้ทุกคนนั้นให้โอกาส สำหรับคนที่เคยกระทำความผิด ให้เขาสามารถกลับมาอยู่ในสังคมของเราได้อยากให้เราไม่รังเกียจเขาอยากให้เราให้โอกาสเขาในการปรับปรุงตัวและแก้ไขนี่คือวัตถุประสงค์ของหลวงพ่อน้ำฝนในการจัดสร้างพระองคุลิมารเถระองค์นี้ขึ้นมา วิธีการมาไหว้ขอพรพระองคุลิมารเถระนั้นนะครับเมื่อเรามาอยู่ที่เบื้องหน้านะครับของพระองคุลิมารเถระแล้วให้เรามาทำการตั้งสัจจะอธิษฐานปฏิญาณตนลดละเลิกสิ่งที่ไม่ดีทั้งปวงและปฏิญาณตนเป็นคนที่ดีนั่นเองนะครับ